สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดูประเด็นใหญ่ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามยูเครนรัสเซียเลยก็ว่าได้ เพราะอยู่ดีๆ ประธานาธิบดียูเครนอย่างโวโลดีมีร์ เซเลนสกี้ ออกมาพูดชัดเจนว่า ผมพร้อมจัดการเลือกตั้ง แม้ประเทศยังอยู่กลางสงคราม เฮ้ย ประโยคนี้หมายความว่ายังไงกันแน่ ในเมื่อจรวดก็ยังตกลงมาไม่เว้นวัน โดรนก็ยังบินผ่านเมืองใหญ่ ผู้คนนับล้านต้องทิ้งบ้านหนีภัยสงคราม หลายพื้นที่ถูกยึดครองแบบไม่รู้จะกลับคืนได้เมื่อไหร่ แล้วแบบนี้จะมีการเลือกตั้งได้ยังไง ใครจะไปใช้สิทธิ์ได้อย่างปลอดภัย และการเลือกตั้งที่จัดกลางระเบิดกลางเสียงไซเรน จะถือเป็นประชาธิปไตยจริง ๆ หรือเปล่า ที่สำคัญกว่านั้นทำไมต้องพูดเรื่องเลือกตั้ง ตอนนี้ใครเป็นคนกดดัน และใครได้ ใครเสีย จากการตัดสินใจครั้งนี้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูทุกมุมของเรื่องนี้ ตั้งแต่เหตุผลที่เซเลนสกี้ต้องประกาศแบบนี้ อุปสรรคที่ขวางอยู่ ปฏิกิริยาของสหรัฐ รัสเซีย และชาวยูเครนเอง พร้อมคำถามปลายเปิดว่า นี่คือความหวังของประชาธิปไตย หรือเป็นเดิมพันที่เสี่ยงที่สุดของประเทศกันแน่ เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมประเด็นเลือกตั้งกลางสงคราม จึงซับซ้อนขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูภาพรวมของสงครามยูเครนรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนครับ ในช่วงนั้น รัสเซียเปิดการรุกรานครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปยุคใหม่ กองทัพรัสเซียใช้กำลังพลจำนวนมหาศาล รถถัง อาวุธหนัก และการโจมตีทางอากาศถล่มใส่เมืองสำคัญของยูเครนอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายคือยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ และตัดกำลังรัฐบาลเคียฟให้ล้มลงให้เร็วที่สุด ผลคือหลายภูมิภาคของยูเครนถูกยึดครองในเวลาอันสั้น เมืองบางแห่งถูกปิดล้อม ประชาชนจำนวนมากต้องติดอยู่กลางไฟสงครามแบบไม่มีทางเลือก บ้านเรือน ถนน โรงพยาบาล และโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก ถูกทำลาย จนแทบไม่เหลือสภาพ หลายครอบครัวต้องแยกจากกัน บางคนต้องอพยพไปประเทศเพื่อนบ้าน บางคนหนีเข้าเมืองอื่นภายในประเทศ กลายเป็นผู้พลัดถิ่นโดยไม่ทันตั้งตัว ความสูญเสียไม่ใช่แค่เชิงยุทธศาสตร์หรืออาณาเขต แต่คือชีวิตจริงของผู้คนทั้งประเทศ พลเรือนล้มตายจำนวนมาก จากการโจมตีด้วยขีปนาวุธ โดรนระเบิด และการสู้รบตามแนวหน้า โรงเรียนต้องปิด เด็กหลายแสนคนหยุดเรียนกลางคัน ขณะที่สังคมโดยรวมจมอยู่กับความไม่แน่นอน และความกลัวอย่างต่อเนื่อง แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี สถานการณ์ก็ยังไม่สงบ ยูเครนและรัสเซียยังคงสู้รบหนักสลับกันรุกรับ โดยเฉพาะในพื้นที่ตะวันออกและภาคใต้ของประเทศ รัสเซียพยายามควบคุมดอนบาสและพื้นที่ติดทะเล ส่วนยูเครนก็พยายามทวงคืนดินแดนจากการยึดครองทุกตารางนิ้ว ความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินยังเกิดขึ้นทุกวัน ไม่มีสัญญาณว่าสงครามจะยุติลงในเร็วๆนี้ ทั้งหมดนี้คือภาพจริงที่ยูเครนกำลังเผชิญอยู่ ประเทศที่ยังอยู่กลางสงครามเต็มรูปแบบ ระเบิดยังตก เสียงไซเรนยังดัง และชีวิตผู้คนนับล้านยังไม่มีความแน่นอน ดังนั้นการจะพูดถึงการเลือกตั้งท่ามกลางสภาพแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ หลังจากรัสเซียเปิดฉากบุกครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง ยูเครนจึงประกาศใช้กฎหมายอัยการศึก หรือ Martial Law ทั่วประเทศทันที ครับ กฎหมายนี้มีจุดประสงค์เพื่อควบคุมสถานการณ์สงคราม เพิ่มอำนาจให้รัฐบาลและกองทัพดูแลความมั่นคง จำกัดการเคลื่อนไหวบางอย่างของประชาชน และป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายศัตรู แต่ผลสำคัญอีกอย่างที่หลายคนอาจลืมไปคือ กฎหมายอัยการศึกห้ามจัดการเลือกตั้งทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศ ตำแหน่งประธานาธิบดี รัฐสภา หรือแม้แต่ท้องถิ่น กฎหมายนี้เขียนไว้ชัดเจนว่า ตราบใดที่ประเทศยังอยู่ในภาวะสงคราม การเลือกตั้งจะไม่สามารถจัดขึ้นได้ เพราะถือว่าความปลอดภัยและความเป็นธรรมไม่สามารถรับประกันได้ในสถานการณ์เช่นนี้ นั่นหมายความว่า แม้วาระของตำแหน่งผู้นำหรือรัฐบาลจะหมดลงตามปกติ รัฐบาลที่มีอยู่ก็จะยังทำงานต่อไปจนกว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้อย่างปลอดภัย นี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังคงดำรงตำแหน่ง ทั้งที่วาระของเขาหมดไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญเดิม ในภาวะปกติ ยูเครนต้องจัดการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจเลือกผู้นำคนใหม่ แต่เมื่อมีกฎหมายอัยการศึก ทุกอย่างหยุดลงทันที ผลคือรัฐบาลเดิมต้องอยู่ต่อแบบต่ออายุจำเป็นเพื่อประคองประเทศในช่วงวิกฤตสงคราม อย่างไรก็ตาม การอยู่ต่อโดยไม่มีการเลือกตั้งเป็นเวลานาน ก็ทำให้เกิดคำถามเรื่อง ความชอบธรรมทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากภายในประเทศและจากนานาชาติ หลายฝ่ายย้ำว่าแม้จะมีสงคราม แต่การไม่มีการเลือกตั้งเป็นเวลาหลายปี อาจทำให้ภาพลักษณ์ของยูเครนในฐานะประเทศประชาธิปไตย ถูกตั้งข้อสงสัย นี่คือแรงกดดันใหญ่ที่ผลักดันให้ประเด็น ควรมีเลือกตั้งหรือไม่ในช่วงสงคราม กลับมาอยู่บนโต๊ะอีกครั้งครับ เมื่อสงครามยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่สาม ประเด็นควรมีเลือกตั้งไหมในช่วงสงคราม ก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในแรงผลักสำคัญก็มาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในยุโรป หลายฝ่ายต้องการเห็นยูเครนรักษากระบวนการประชาธิปไตยไว้ แม้ท่ามกลางการรุกรานของรัสเซีย เพราะการมีเลือกตั้งจะช่วยยืนยันต่อโลก ว่ายูเครนยังยึดมั่นในหลักการเสรีภาพ และอำนาจของประชาชน ไม่ได้ล้มเลิกประชาธิปไตย เพียงเพราะมีสงครามเกิดขึ้น ขณะเดียวกัน ฝ่ายการเมืองในสหรัฐ โดยเฉพาะกลุ่มที่สนับสนุนโดนัลด์ ทรัมป์ ก็เริ่มกดดันรัฐบาลยูเครนมากขึ้น พวกเขาถามว่าทำไมประเทศที่รับเงินสนับสนุนและอาวุธจำนวนมากจากชาติตะวันตก ถึงยังไม่มีการเลือกตั้งตามวาระ คำถามแบบนี้ทำให้รัฐบาลเคียฟต้องเผชิญแรงบีบทางการทูตในหลายทิศทาง อีกด้านหนึ่งคือ แรงกดดันภายในประเทศของยูเครนเองเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นโดยไม่มีการเลือกตั้ง ความกังวลเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่า รัฐบาลที่อยู่ต่อโดยไม่มีการลงคะแนนเสียงจากประชาชนจะยังถือว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มรูปแบบหรือไม่ แม้หลายคนยังสนับสนุนเซเลนสกี้ในฐานะผู้นำช่วงสงคราม แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อประเทศไม่มีการเลือกตั้งตามวาระมาหลายปี ความรู้สึกนี้ขยายไปสู่สังคมวงกว้าง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นที่กระจายอยู่ทั่วโลก พวกเขากังวลว่าเสียงของตัวเองอาจถูกละเลย หรือไม่มีโอกาสถูกนับเลย ถ้าการเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ประเด็นเลือกตั้งกลางสงคราม กลายเป็นแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ ยูเครนไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำถามนี้ได้อีกต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคำประกาศของเซเลนสกี้ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงมีน้ำหนักและสร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับนานาชาติครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในวันที่ เก้าสิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนอย่างชัดเจนว่า ถ้าเงื่อนไขความปลอดภัยเอื้ออำนวย ยูเครนพร้อมจัดการเลือกตั้งภายใน หกสิบถึงเก้าสิบ วัน คำพูดนี้ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองยูเครนอีกครั้ง เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ผู้นำยูเครนประกาศจุดยืนเปิดทางให้มีการเลือกตั้งอย่างจริงจัง นับตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เซเลนสกี้ระบุว่าหัวใจสำคัญของการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง คือการได้รับหลักประกันความปลอดภัย จากสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรยุโรป เขาต้องการให้แน่ใจว่าประชาชน ทหาร ผู้พลัดถิ่น และผู้ลี้ภัย จะสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้โดยไม่เสี่ยงต่อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การรบตามแนวหน้า หรือปัญหาแทรกแซงทางข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้ยังต้องมีระบบพิเศษรองรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่นอกประเทศหลายล้านคนด้วย อีกเงื่อนไขสำคัญคือเรื่องกฎหมาย เพราะตามกฎหมายอัยการศึกที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน ยูเครนไม่สามารถจัดการเลือกตั้งระดับชาติได้เลย เซเลนสกี้จึงประกาศว่าจะผลักดันให้รัฐสภาหรือ Verkhovna Rada แก้ไขข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งแม้ประเทศยังอยู่ในภาวะสงคราม นี่เป็นโจทย์ยากมาก แต่ก็เป็นสัญญาณว่ารัฐบาลยูเครนกำลังมองหาทางออกใหม่ การประกาศครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นจุดหักเหทางการเมืองของยูเครน เพราะก่อนหน้านี้รัฐบาลยืนยันชัดว่าจนกว่าสงครามจะยุติก็จะไม่มีการเลือกตั้ง การเปลี่ยนท่าทีเช่นนี้สะท้อนถึงแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ รวมถึงความจำเป็นในการรักษาความน่าเชื่อถือในสายตาประชาคมโลก แต่ถึงแม้เซเลนสกี้จะประกาศความพร้อมอย่างกล้าหาญ คำถามใหญ่ก็ยังอยู่ตรงนี้ เงื่อนไขทั้งหมดที่เขาพูดถึง มันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ และหากทำไม่ได้ การประกาศครั้งนี้หมายถึงอะไรในทางการเมือง ทั้งหมดนี้คือปมสำคัญที่เราต้องไปดูกันในส่วนถัดไปครับ แม้เซเลนสกี้จะประกาศความพร้อมจัดเลือกตั้งภายใน หกสิบถึงเก้าสิบ วัน แต่ในความเป็นจริง ยังมีอุปสรรคใหญ่ สาม ด้าน ที่อาจทำให้แผนทั้งหมดล้มลงได้ทุกเมื่อ และทั้ง สาม ด้านนี้ล้วนเป็นปัญหาที่ซับซ้อนกว่าที่มองเห็นบนผิวเผิน อุปสรรคด้านที่ หนึ่ง ปัญหากฎหมายและรัฐธรรมนูญ ยูเครนกำลังอยู่ภายใต้กฎหมายอัยการศึก ซึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามจัดการเลือกตั้งระดับชาติในช่วงสงคราม หากต้องการให้เกิดการเลือกตั้งจริง รัฐสภาต้องแก้ไขกฎหมาย หรือยกเลิกข้อจำกัดบางส่วน แต่การแก้กฎหมายในภาวะสงครามไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะอาจถูกมองว่าเป็นการปรับกติกาให้เข้ากับรัฐบาลปัจจุบัน และเพิ่มข้อสงสัยเรื่องความชอบธรรมทางการเมือง หากฝ่ายค้านหรือสังคม รู้สึกว่าการเปลี่ยนกฎมีเป้าหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การเลือกตั้งก็อาจสูญเสียความเชื่อถือไปตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นด้วยซ้ำ อุปสรรคด้านที่สอง ความปลอดภัย นี่คือปัจจัยที่อันตรายที่สุด เพราะยูเครนยังถูกโจมตีทางอากาศแทบทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นโดรนระเบิด ขีปนาวุธ หรือการสู้รบตามแนวหน้า หากมีการตั้งหน่วยเลือกตั้งจริง หน่วยเลือกตั้งอาจกลายเป็นเป้าโจมตีได้ทันที เพราะเป็นจุดที่มีประชาชนรวมตัวกันจำนวนมาก การรับประกันว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะปลอดภัย ตั้งแต่เดินทางไปลงคะแนนจนถึงกลับบ้าน จึงแทบเป็นไปไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นการลงคะแนนของทหารในแนวหน้า ผู้พลัดถิ่นในเมืองต่างๆ และผู้ลี้ภัยในต่างประเทศ ซึ่งต้องใช้ระบบเลือกตั้งพิเศษที่ซับซ้อน และต้องปลอดภัยจากการโจมตีทางไซเบอร์ด้วย อุปสรรคด้านที่ สาม ปัญหาสังคมและการเมือง สงครามทำให้ผู้คนหลายล้านต้องอพยพ บางคนอยู่ในต่างประเทศ บางคนอยู่ในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง บางคนไม่สามารถกลับบ้านหรือเข้าถึงหน่วยเลือกตั้งได้เลย หากจัดการเลือกตั้งตอนนี้ เสียงของผู้พลัดถิ่นจำนวนมากอาจหายไป ทำให้ผลการเลือกตั้งถูกตั้งคำถามว่ามีความยุติธรรมจริงหรือไม่ อีกทั้งความเชื่อมั่นในระบบการเมืองของยูเครนก็ยังอยู่ในภาวะเปราะบาง ผลสำรวจช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าคนส่วนใหญ่ไม่สนับสนุนการเลือกตั้งกลางสงคราม เพราะกลัวว่าผลจะถูกบิดเบือน หรือไม่สะท้อนเจตจำนงของประชาชนจริงๆ ฝ่ายค้านบางส่วนยังมองว่าการเลือกตั้งตอนนี้อาจทำให้ประเทศแตกแยกมากขึ้น แทนที่จะสร้างความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อรวมทั้งสามอุปสรรคนี้เข้าด้วยกัน จะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นแค่เรื่อง จัดหรือไม่จัด แต่เป็นโจทย์ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทาย ทุกขั้นตอนต้องออกแบบอย่างรอบคอบ และมีมาตรฐานสูงกว่าการเลือกตั้งปกติหลายเท่า ไม่เช่นนั้น ความชอบธรรม ความปลอดภัย และความไว้วางใจของประชาชนอาจพังทลายลงพร้อมกัน สงครามที่ยืดเยื้อไม่ได้ส่งผลกระทบแค่แนวรบหรือผู้ที่ถืออาวุธเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนชีวิตของประชาชนยูเครนนับล้านคนอย่างสิ้นเชิง บ้านเรือนจำนวนมากถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศ ผู้คนต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง หลายครอบครัวกลายเป็นคนไร้บ้านในเวลาเพียงไม่กี่วัน บางคนต้องอพยพไปเมืองอื่นภายในประเทศ โดยไม่มีงาน ไม่มีรายได้ และไม่มีความมั่นคงว่าจะอยู่ที่ไหนได้อย่างปลอดภัย ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานก็ได้รับผลกระทบหนัก โรงพยาบาลจำนวนมากเสียหายหรือขาดอุปกรณ์ทำให้การรักษาพยาบาลไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยเฉพาะผู้หญิง เด็ก และผู้สูงอายุ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือแม่ลูกอ่อน ต้องเผชิญความเสี่ยงสูง เพราะบริการด้านสุขภาพถูกจำกัดอย่างมาก เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน เช่น การตรวจสุขภาพ หรือการคลอดลูก กลายเป็นภารกิจที่เสี่ยงอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ เด็กจำนวนมากต้องหยุดเรียนเพราะโรงเรียนถูกทำลาย หรือพื้นที่ไม่ปลอดภัยต่อการเปิดเรียน หมื่นแสนครอบครัวต้องรับมือกับสภาพชีวิตที่ไม่มั่นคง รายได้ลดลงอย่างรุนแรง หลายคนตกงานจนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ความยากจนจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มที่เปราะบางอยู่แล้ว ในบริบทเช่นนี้ คำถามเรื่องเสียงของประชาชนจะถูกนับอย่างไร จึงยิ่งกลายเป็นโจทย์ใหญ่ โดยเฉพาะสำหรับผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลก จะทำอย่างไรให้เสียงของพวกเขามีค่าเท่ากับคนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ของยูเครน จะมีระบบไหนที่รองรับผู้ที่ไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่ถาวร หรืออยู่ในพื้นที่ยึดครอง สำรวจสังคมยูเครนในช่วงปี สอง พันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า พบว่าประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนไม่เห็นด้วยกับการจัดเลือกตั้งในช่วงสงคราม เหตุผลหลักคือกังวลเรื่องความปลอดภัย ความเท่าเทียม และความยุติธรรมของผลการลงคะแนน หลายคนเชื่อว่าถ้าจัดเลือกตั้งตอนนี้เสียงของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่เดือดร้อนที่สุดอาจไม่ถูกนับเลย ความรู้สึกนี้ตอกย้ำให้เห็นว่า สงครามไม่ได้ทำลายแค่เมือง หรือโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นและความหวังของผู้คนอย่างลึกซึ้ง การพูดถึงการเลือกตั้งในสภาพเช่นนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องขั้นตอนทางการเมือง แต่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง ของประชาชนที่กำลังพยายามเอาตัวรอดในแต่ละวัน เมื่อประเด็นการเลือกตั้งถูกหยิบขึ้นมาพูดอย่างจริงจัง คำถามสำคัญที่ตามมาคือ ถ้าจัดเลือกตั้งตอนนี้ ประเทศจะได้อะไร และจะเสียอะไร ลองมาดูอย่างตรงไปตรงมาครับ ถ้ามีการเลือกตั้งในช่วงสงคราม ข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการฟื้นฟูความชอบธรรม ของสถาบันการเมือง รัฐบาลที่อยู่ต่อหลังหมดวาระตามกฎหมาย อาจถูกตั้งคำถามได้เสมอ แต่ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ประชาชนจะเป็นผู้ให้ความชอบธรรมอย่างตรงไปตรงมา และเป็นสัญญาณบอกโลกว่า ประเทศที่ถูกโจมตีก็ยังยืนหยัดในหลักประชาธิปไตย ไม่ยอมให้สงครามทำให้กระบวนการเลือกผู้นำหยุดชะงัก สหรัฐและยุโรปก็มองว่าการจัดการเลือกตั้งจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของยูเครนทำให้การสนับสนุนทั้งทางทหารและเศรษฐกิจยังดำเนินต่อไปได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ การเลือกตั้งอาจเป็นแสงสว่างเล็กๆ สำหรับประชาชนที่เจ็บปวดจากสงครามทำให้รู้สึกว่ายังมีอนาคต ยังมีสิทธิที่จะกำหนดทิศทางประเทศ แม้อยู่ในความมืดมนของวิกฤต แต่ข้อเสียก็ใหญ่มากเช่นกัน ความปลอดภัยคือความเสี่ยงอันดับหนึ่ง เมื่อโดรนและขีปนาวุธยังโจมตีเป็นประจำ หน่วยเลือกตั้งอาจกลายเป็นเป้าหมายทางทหารได้ทันที ความเสี่ยงต่อชีวิตประชาชนสูงเกินกว่าจะมองข้ามได้ นอกจากนี้ผู้พลัดถิ่นหลายล้านคนอาจไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสลงคะแนนจริง ทำให้ผลการเลือกตั้งถูกตั้งคำถามว่ามีความยุติธรรมจริงหรือไม่ หากผลออกมาใกล้เคียงหรือมีข้อโต้แย้ง การเมืองภายในอาจแตกแยกรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ถ้ายังไม่จัดเลือกตั้ง ข้อดีคือ ความปลอดภัยของประชาชนมาก่อน เมื่อสถานการณ์ยังไม่มั่นคง การชะลอการเลือกตั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิต และให้เวลารัฐบาลเตรียมระบบเลือกตั้งสำหรับผู้ลี้ภัย ทหาร และผู้ที่อยู่ในพื้นที่ยึดครองให้พร้อมมากขึ้น การรอคอยยังช่วยลดโอกาสเกิดข้อขัดแย้งภายในประเทศ เพราะไม่ต้องแข่งขันทางการเมือง ในช่วงที่ทุกคนควรโฟกัสกับการเอาชนะสงคราม แต่ข้อเสียก็ชัดเจน รัฐบาลจะถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องความชอบธรรม ยิ่งอยู่ต่อโดยไม่มีการเลือกตั้งนานเท่าไหร่ ฝ่ายตรงข้ามทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ อาจใช้จุดนี้โจมตีได้ง่าย เช่นกล่าวว่ายูเครนไม่ใช่ประชาธิปไตยอีกต่อไป ซึ่งอาจส่งผลต่อการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกจัดหรือไม่จัด ทั้งสองทางล้วนมีราคา และราคาเหล่านั้นก็หนักไม่แพ้กันเลยครับ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นได้ชัดว่ายูเครนกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา การตัดสินใจว่าจะจัดเลือกตั้งกลางสงครามหรือไม่ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องกระบวนการประชาธิปไตย แต่คือการเดิมพันทางการเมืองที่เสี่ยงที่สุดของประเทศ เพราะไม่ว่าตัดสินใจแบบไหนก็ต้องมีคนเจ็บ มีคนถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอน บางคนอาจมองว่าการเลือกตั้งตอนนี้คือสัญญาณความกล้าหาญ แสดงให้โลกรู้ว่ายูเครนไม่ยอมให้สงครามทำลายประชาธิปไตย แต่บางคนก็มองว่าเป็นการผลักภาระให้ประชาชนที่กำลังทุกข์ที่สุด เสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัย และเสียงอาจไม่ถูกนับอย่างเท่าเทียม ถ้าลองมองไปข้างหน้า อนาคตมีได้หลายทาง คาดการแรก สงครามอาจยังคงยืดเยื้อ ยูเครนอาจต้องเลื่อนการเลือกตั้งไปอีกนาน เพื่อให้ความปลอดภัยมาก่อนทุกอย่าง คาดการที่สอง อาจมีการผลักดันกรอบเจรจาระหว่างประเทศ เพื่อหาทางยุติสงครามชั่วคราว เปิดพื้นที่ให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นตามกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับ คาดการณ์ที่สาม ยูเครนอาจเดินหน้าสู่การเลือกตั้งจริง แต่เป็นการเลือกตั้งครึ่งทางที่มีข้อจำกัดหลายด้าน ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกตั้งคำถามเรื่องความยุติธรรมในระยะยาว ไม่มีเส้นทางไหนสมบูรณ์แบบ และไม่มีทางเลือกไหนที่ไม่ต้องจ่ายราคา สิ่งสำคัญคือเสียงของประชาชนจะต้องไม่ถูกลืม เพราะประชาธิปไตยไม่ควรเป็นแค่พิธีกรรม แต่ต้องสะท้อนชีวิตจริงของผู้คนที่กำลังเผชิญความสูญเสียทุกวัน แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณเป็นคนยูเครนในตอนนี้ คุณคิดว่าควรจัดเลือกตั้งเลย หรือควรรอจนกว่าสงครามจะสงบ เสียงของคุณสำคัญมาก ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ตามข่าวโลก และมุมมองที่กระทบชีวิตเราทุกคนไปพร้อมกัน ขอบคุณมากที่อยู่จนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ